เมื่อกี้นี่มันเย็น
ข้างนอกนี่ฝนตกนะครับ ไปฟังเสียงข้างในดูซิ ว่าดังไหม ได้ยินอะไรไหม สภาพม่านเนี่ยไม่ต้องไปดูนะ ฝนตก ข้างในจะเงียบเลยนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเป็นหลังคาดังๆก็ จะดังมากเลยล่ะ